เราจะไปดูกันนะคะ ว่าแพะที่ครูเจนเพิ่งได้มานะคะ มีหน้าตาเป็นยังไง เรามีทั้งหมดห้าตัว ดูสิน่ารักไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟชั่นกับครูเจนนะคะ เจนิตาสตูดิโอนะคะ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องครูเจนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับแฟชั่น <laughs> แฟชั่นแพะๆสำหรับวันนี้นะคะ ครูเจนก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะว่าบ้านของครูเจนเนี่ยมีการเลี้ยงนอกจากจะเลี้ยงหมาทั้งสองตัวเจสซี่กับบัตตี้แล้วนะคะ เรายังมีแพะอีกห้าตัวนะคะ ที่เราเพิ่ง รับเข้ามาเลี้ยงนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังของครูเจนนะคะ ก็จะเป็นแพะเขาก็กำลังกินหญ้า เหตุผลที่บ้านของครูเจนจะต้องเอ่อเอาแพะเข้ามาเลี้ยงเนี่ยนะคะ เพราะว่าแพะเนี่ยเขาจะช่วยเราในการรักษาพื้นพื้นหญ้านะคะ ก็คือเขาจะกินหญ้าเป็นอาหารนะคะ แล้วก็พวกต้นไม้ก็จะเป็นพวกแบบว่าต้นไม้ที่เป็นล้มลุกใช่ไหมคะ คือไม่ได้แบบว่าเป็นต้นยืนต้นนะคะ ก็เป็นประเภทที่แบบว่า โตขึ้นมาเหนือจากพื้นดินนะคะ เหตุผลที่เราจะต้องให้ตัวแพะเนี่ยนะคะ กินหญ้าให้เราเนี่ย เพราะว่าพื้นที่บ้านครูเจนค่อนข้างที่จะมีประมาณหนึ่งนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะตัดหญ้าเองได้ทั่วถึงนะคะ ก็เลยให้แพะเนี่ยมาช่วยนะคะ ในการกินหญ้า เพราะว่าเขาก็กินหญ้าเป็นอาหารอยู่แล้วนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนื้อแพะเนี่ยนะคะ คนที่นี่เขาก็นิยมทานกันด้วย ถ้าสมมติว่าเอ่อเขาออกลูกมาจากห้าตัวเป็นสิบตัวเป็นร้อยตัวเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเอ่อที่บ้านครูเจนไม่ได้มองว่าเราจะกินแพะ <laughs> ที่เราเลี้ยงนะคะ หรือว่าจะเอ่อ ขายณตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะ ก็อนาคตก็ไม่แน่นะคะ แต่ว่า เหตุผลที่เอาแพะมาเลี้ยงเหตุผลหลักๆณตอนนี้ก็คือให้เขาช่วยกินหญ้า แล้วก็นอกเหนือจากการที่เราไม่อยากให้หญ้ามันรกรุงรังเนี่ยนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ที่นี่เวลาหน้าร้อนนะคะ ถ้าเราไม่รักษาหน้าดินของเราหรือว่าไม่ไม่ไม่ตัดหญ้าให้เรียบร้อยเนี่ยนะคะ หญ้าก็จะแห้งตาย หน้าร้อนนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดไฟป่าขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูแลรักษาพื้นที่ของเรานะคะ ใครที่มีพื้นที่ในอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ อยากจะบอกว่า มันงานมันค่อนข้างเยอะในการดูแลพื้นที่ในบ้านเนี่ยนะคะ แต่ว่า สามีครูเจนเขาเป็นคนที่ชอบพื้นที่เยอะๆนะคะ แต่ว่าถ้าอายุมากกันแล้วเนี่ย คือถ้าดูต้องดูแลพื้นที่ขนาดนี้ครูเจนก็คิดว่ามันอาจจะเยอะเกินไปนะคะ เราก็อาจจะแบบว่า เราก็อาจจะในอนาคตเราก็อาจจะย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ก็ไม่ไม่ไม่รู้นะคะ แต่ณวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละค่ะว่าแบบว่าเออเป็นยังไงนะคะ เจสซี่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงเจสซี่ร้องหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้นี้เขาไปอยู่ใกล้ๆกับ fence ก็คือใกล้ๆกับรั้ว รั้วตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นรั้ว electric fence นะคะ ก็คือเป็นรั้วไฟฟ้าประจุไฟฟ้านะคะ ก็คือป้องกันสัตว์ร้ายไม่ให้เข้าไปทำร้ายแพะที่ที่เรามีนะคะ เพราะว่าบ้านครูเจนอย่างที่บอกว่าอยู่เป็นเป็น อยู่ในท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ก็อาจจะมีเสือภูเขามาบ้าง หรือว่ามีเอ่อหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มี electric fence ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเป็นรั้วไฟฟ้า แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องตกใจกลัวไปนะคะ เพราะว่าเอ่อความถี่ของกระแสไฟฟ้าที่เอ่อรั้วเนี่ยนะคะจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยนี่เขาอาจจะใช้ความความแรงของไฟฟ้าที่มีประจุค่อนข้างที่จะสูง อาจจะทำทำร้ายหรือทำลายชีวิตของของคนที่ไปจับ เอ่อรั้วได้นะคะ แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆกับมีกฎออกมานะคะ ว่าจะต้องเป็นประจุไฟฟ้าที่ไม่แรงมากนะคะ ก็เหมือนแค่ไอ้ตัวที่แบบว่าเราไปตบยุงตียุงอะไรประมาณนี้คือไม่แรงมาก แค่เอ่อให้รู้สึกสะดุ้งนะคะ ก็คือให้เกิดอาการตื่นกลัว ไม่ให้เอ่อสัตว์ร้ายเข้าไปในในรั้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนบังเอิญจับโดนเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่ว่าครูเจนก็ก็ไม่อยากจับ <laughs> อยู่ดีนะคะสำหรับตัวรั้วไฟฟ้านะคะ เราก็จะมี solar panel นะคะ ก็คือเป็นแผงผังโซล่าที่แบบว่าเอ่อรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องชาร์จแบบว่าต่อปลั๊กไฟนะคะ เราก็ใช้เป็น electric เออเป็นเป็นแผงโซล่ารับพลังงานจากแสงอาทิตย์ แล้วมันก็จะชาร์จไปที่แบตเตอรี่ที่ตัว ตัว fence นะคะ ก็คือตัวรั้วนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ ไอตัวสีเขียวๆเนี่ยต้นต้นที่แพะเข้าไปอยู่เนี่ยที่กำลังจะ ที่กินอยู่เนี่ยนะคะเขาเรียกว่า poison oak นะคะ poison oak เนี่ยมันก็บอกชื่อก็บอกนะว่าเป็น poison ก็คือเป็นพิษนะคะ ก็คือถ้ามาโดนผิวหนังเราเนี่ยเราก็จะพุพองคันนะคะ เป็น สองสาม สัปดาห์เลย ซึ่ง <coughs> มันขึ้นอยู่ในฝั่งเอ่อ North California นะคะ ก็คือฝั่งบ้านครูเจนนะคะ เราก็เลยจะต้องหาวิธีกำจัด การกำจัดนะคะ มันดึงต้องถอนรากถอนโคน แต่ว่า คนส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ แพ้ poison oak นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะแบบไปดึงได้ด้วยตัวเอง เพราะว่า oil ของมันน้ำมันของมันเนี่ยมันมันประสิทธิภาพมันรุนแรงมากนะคะ เราก็เลยให้แกะมานะคะ ก็นอกจากจะกินหญ้าแล้วก็ยังจะกิน poison oak ไอตัวต้นพิษนี้ พิษโอ๊กเนี่ยนะคะ ก็นี่แหละให้ดู เออนี่บ้านครูเจนมีเอ่อ แคคตัสนะคะก็คือตัวต้นกระบองเพชรนะคะ กระกระบองเพชรตัวนี้เนี่ยมันมากับบ้านนะ เราไม่ได้คือซื้อบ้านก็มันก็ก็เกิดมาแล้วนะคะ กระบองเพชรเหล่านี้เนี่ยแพงมากนะคะ ขายได้แบบว่าเป็นแบบ ต่อครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะ สี่ลำ สี่ลำเนี่ยก็จะขายได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ คือ <laughs> ตอนแรกก็คือจะตัดทิ้งแต่ว่า เอ้ย <laughs> มันทำเงินได้มันขายได้เก็บไว้เถอะ เออ ประมาณ สี่พันหกร้อย ประมาณนี้นะคะ เป็นกระบองเพชรที่ฝรั่งเขาชอบเอาไปเสพนะคะ มันก็จะทำให้แบบว่า มีอาการแบบคล้ายๆกับแบบเสพ คล้ายๆเสพ เป็น therapist นะคะ ทำให้แบบว่า relax ทำให้สบาย ทำให้หลอนๆ อะไรนิดนึงนะคะ แต่ว่าครูเจนไม่เคยลองนะ นี่แหละค่ะ เอา บรรยากาศแพะๆนะคะ เอา เอาชีวิตจริงๆถือว่าครูเจนก็อยู่ชานเมืองนะคะ ไม่ได้อยู่ในเมือง คือเคยอยู่ในซานฟรานมาก็ประมาณ แปด ปีนะคะ ก็ย้ายออกมาเพราะว่าซานฟรานก็เริ่มที่จะอึดอัดนะคะ แต่ว่าก็เป็นเมืองที่สวยมากๆนะคะ ก็ไม่ห่างจากแถวบ้านครูเจนนะคะ มากนักประมาณชั่วโมงเดียวนะคะ ครูเจนก็เข้าไปในซานฟรานเข้าไปในเมืองบ่อยๆ ถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่แบบว่า เอ่อเต็มอิ่มกับธรรมชาติแล้วอยากจะเข้าไปเสพ เอ่อ เมืองกลับไปเยี่ยมซานฟรานก็จะขับรถไปบ่อยค่อนข้างบ่อยมากนะคะ แต่ว่าย้ายออกมาอยู่นอกเมืองก็มีความสุขแล้วก็สงบดีค่ะนะคะ ก็นั่นแหละไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาอยู่เมืองนอกเขาจะอยู่ในเมืองกันนะคะ ก็หลายๆคนก็อยู่ในชานเมืองชนบทอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอ่อคนที่มีพื้นที่นะคะในชนบทคนที่ทำไร่ทำทำสวนในอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเงินเลยนะคะ เอาละค่ะวิดีโอนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความบันเทิงได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ครูเจนด้วยนะคะ แล้วถ้าใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้ค่ะ ดีไหม <laughs> น่าจะดีนะ แชร์ประสบการณ์ เอาละค่ะ ไว้เจอกันในวิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปไหน?